อันนี้สุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวสาวเลยจะตัดเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะ มื้อนี้จ้ะ สาวเลยสิพามาแต่งหน้าพิซซ่าสไตล์สาวเลยนะจ๊ะ แต่ว่าสาวเลยเคยเฮ็ดลงแล้ว แต่ว่าสาวเลยไลฟ์สดตอนนั้นเนาะ หลังจากอันลงจากไลฟ์สด สาวเลยก็มาเตรียมแผ่นแปะพิซซ่า พิซซ่านี่สาวเลยนวดแป้งเองนะจ๊ะ สาวเลยแอบมานวดแป้งตอนที่ <laughs> พี่ดาวเพิ่นร้องเพลงจ้ะ ก่อนอื่นนะ สาวเลยก็สิใส่ซอสมะเขือเทศกระป๋องนะจ๊ะ แต่งหน้าก่อน พิซซ่า พิซซ่าสไตล์สาวเลยไกลบ้าน <laughs> ตามใจชอบจ้า ตามใจชอบ ไม่ต้องอะไรมากมาย เฮ็ดกินอยู่บ้านแฮนด์เมดจ้ะ แป้งพิซซ่าสาวเลยก็เฮ็ดเองนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ใส่นี่พร้อมเลย ซอสมะเขือเทศกระป๋องนะจ๊ะ ใส่เยอะๆ ไปเลย ค่อยอร่อย หลังร้องเพลงมื้อนี้เสียงสาวเลยแหบเลย แหบก็ทนฟังเอาเด้อจ้า <laughs> เสียงบ่มี <coughs> เป็นหยังมื้อนี้สาวเลยบ่ค่อย เวลาสาวเลยร้องเพลงสาวเลยบ่ค่อยจิบน้ำ หลังๆ มานี่มื้อนี้เสียงก็เลยแหบ อีกอย่างอากาศมันเย็นพร้อมแหละ สาวเลยออกไปข้างนอกอากาศมันเย็น เฮาสิปาดหน้า ทาหน้าพิซซ่าด้วยมะเขือเทศนะจ๊ะ มะเขือเทศก่อน อันนี้พิซซ่าอิตาลีนะจ๊ะ สไตล์อิตาเลียน บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดนี่ล่ะ สาวเลยแวบมานวดแป้งพิซซ่าตอนที่พี่ดาวไปร้องเพลง รู้ว่าสาวเลยบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลย มื้อนี้คือสาวเลยกินขนมไปชิ้นหนึ่งกับกาแฟเท่านั้น จำได้ไหมวันแรก เสียงเพลงติดปากแล้ว เฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้ ถ้าสาวเลยบ่ได้ขึ้นสตรีมยาสิคิดฮอดกันบ่น้อ สาวเลยก็สิไลฟ์สดคือเก่าล่ะวะ ไลฟ์สดแบบใหม่ก็สนุกดีคือกัน ขึ้นมานั่งคุยเนาะ โอเค เฮาแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย นะคะ เราก็สิใส่โรยหน้าอีก มอสซาเรลลาชีส ไฟมันเฮ็ดให้หน้าแบบคนคือคนป่วยเนาะ ก็เลยล้างมือแล้วเด้อค่ะ ล้างมือแล้ว อย่าสาวเลยคือบ่ใส่ถุงมือ สาวเลยใส่ถุงมือบ่ถนัด แต่สาวมือล้างมือสะอาดแล้วจ้ะ มอสซาเรลลาชีส แต่งหน้าตามใจฉันเด้อจ้า ตามใจฉันชอบ มื้อนี้บ่มีอันสลามิเผ็ด บ่มีสลามิพิกานเต ก็สาวเลยซื้อมาอยู่ แต่ว่าลูกกินเบิด ไม่เป็นไรค่ะ ยาวแน่เด้อ อุ๊ย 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 ใส่นี่ก่อน มากินพิซซ่านำสาวเลยเด้อจ้า พิซซ่าแซ่บๆ สาวเลยเฮ็ดเอง ทำเองปลอดภัย เฮาเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ ใส่มอสซาเรลลาชีสหลายๆ นะ มันจะแซ่บ โอเคจ้ะ เฮาโรยมอสซาเรลลาชีสเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็มาแต่งหน้า สาวเลยจะใส่แฮม แฮมนี่ สาวเลยไปซื้อที่เขาเจ้าหั่นมาแล้วนะจ๊ะ นะ แป๊บหนึ่ง ไปให้เขาเจ้าหั่นให้สดๆ เลยแฮม เดี๋ยวค่อยมาฉีกเป็นแผ่น เอาออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้ว อันนี้นะ สาวเลยจะใส่เห็ดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่อาร์ติโชกดองครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เห็ดกระป๋อง เห็ดเผิ้งกระป๋องจ้ะ เห็ดเผิ้งนี่ดองน้ำมันเนาะจ้ะ ดอง เขาเอิ้นว่า porcini sott'olio funghi porcini Funghi นี่คือเห็ด porcini คือชื่อของเห็ดนะจ๊ะ Funghi porcini sott'olio คือเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน ดองน้ำมันเนาะจ้ะ ว่าใส่ครึ่งหนึ่ง ใส่ลงไปเลย เห็ดเผิ้งนี่แพงค่ะเด้ ถ้าใส่พิซซ่า แต่งหน้าพิซซ่า เห็ดน่ะต้องเป็นเห็ดที่ดองน้ำมันมาจ้ะ มันจั่งจะแซ่บ ถ้าเห็ดสดน่ะ กลิ่นเห็ดมันจะแฮงเกินไป ถ้าเห็ดสดเราก็ต้องไปเฮ็ดให้มันสุกก่อนจ้ะ ผ่านการผัดการหยังก่อนค่อยมาใส่พิซซ่า อันนี้เราซื้อสำเร็จมาเลย ง่ายๆ จ้ะ อีกอย่างมันบ่แม่นช่วงฤดูเห็ดออกเนาะ มันก็สิหาเห็ดสดยาก ใส่เห็ดกระป๋องเอา อันนี้สาวเลยก็จะใส่อาร์ติโชกดอง อาร์ติโชกดอง ถ้าเป็นภาษาไทยเอิ้น ภาษาอิตาลีเพิ่นก็สิเอิ้น carciofi sott'olio คือดอก carciofi ดอกอาร์ติโชกดองน้ำมันจ้ะ น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันโอลีฟ น้ำมันออยล์โอลีฟ จากธรรมชาติจ้ะ เฮาเฮ็ดกินเองเนี่ยมันจะแซ่บเนาะ ปลอดภัยด้วยแหละ อีกอย่างวัตถุดิบที่เฮาเฮ็ดแต่งหน้าพิซซ่า เฮาซื้อเอง เฮาเลือกเองเนาะ สะอาดปลอดภัยเนาะจ้ะ ใส่ไปหมดเลย หน้าเน้นๆ เลย ใส่เน้นๆ เยอะๆ เลย มันค่อยแซ่บ เตาอบเจ้าสาวเลยวอร์มไว้แล้ว หน้านี้สาวเลยจะเฮ็ดครึ่งหนึ่งเป็นมาการิตา อีกครึ่งหนึ่งสาวเลยสิใส่ทูน่ากระป๋อง แต่ว่าก่อนทูน่ากระป๋องอะ สาวเลยจะใส่หอมใหญ่ก่อนจ้ะ ครึ่งหนึ่งเป็นมาการิตา แบบใส่แค่ชีส บ่ต้องใส่แต่งหน้าจ้ะ มาการิตานี่คือออริจินัลพิซซ่าของประเทศอิตาลี พิซซ่าหน้ามาการิตา คนที่ตั้งชื่อว่าพิซซ่ามาการิตาคืออิหยังก็ ราชินีมาการิตา เจ้าหญิงมาการิตา อิหยังนี่ล่ะ จำบ่ได้ ถ้าจำบ่ผิด อยู่เมืองฟลอเรนซ์นะจ๊ะ ฟิเรนเซ อยู่เมืองฟลอเรนซ์ เฮาโรยหอมตรงเนี้ย หอมแดงเสร็จแล้วนะจ๊ะ สาวเลยก็จะใส่ทูน่ากระป๋องโรยหน้าอีกทีนะคะ สาวเลยบ่มีโหระพาสด เพราะว่าถ้าแม่นมาการิตาสุกแล้วฝั่งเนี่ย เฮาก็สิใส่โหระพาอิตาลี โหระพาสด หรือ <coughs> เขาเอิ้นว่าอันบาซิลิโก โหระพาอิตาลี แต่สาวเลยบ่มี เพราะว่ามันหน้าหนาวแล้ว มันหายาก บ่ไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต บ่ออกไปแล้วหนาว นะจ๊ะ ทูน่ากระป๋อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหน้า tonno cipolla Tonno ก็คือทูน่า cipolla ก็คือหอมใหญ่ ก็บัดนี้หน้าพิซซ่า และพิซซ่า tonno cipolla เขาเอิ้นกัน มาจ้ะ นะ ภาษาอิตาลีวันละคำ La pizza ก็คือพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าแพะ เป็นคำเว้าของผู้หญิง Femmina คือผู้หญิง สิมีคำว่า a ลงข้างล่าง พิซซ่า แล้วเขาสิเอิ้น บัดนี้เขาจะเอิ้นใส่คำว่า la ข้างหน้าคำว่าพิซซ่า La pizza สิสอนภาษาอิตาลีเด้อวันนี้ เดี๋ยวสาวเลยจะให้เบิ่งหน้าใกล้ๆ แล้วก็ค่อยเอาไปเข้าเตาอบกันเนาะจ้ะ นี่คือหน้าตา สาวเลยแต่งหน้าพิซซ่าเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เลย นี่ก็ชอฟฟี่ อาร์ติโชกกับแฮมสุก แล้วก็เห็ดเผิ้งดองน้ำมันจ้ะ อันนี้คือ tonno cipolla ทูน่ากับหอมใหญ่ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นหน้ามาการิตา สิบ่มีหยัง สิมีแต่ชีสกับมะเขือเทศเท่านั้น แล้วเราไปเข้าเตาอบกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวสาวเลยเอาพิซซ่าเข้าเตาอบกันจ้ะ นี่ก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ค่อยมาดูตอนพิซซ่าสาวเลยสุกนะจ๊ะ สุกแล้วจ้ะ เราตัดแป๊บนึง อันแล้วจ้า โอ้ ฮ้อน พิซซ่าสาวเลยสุกพร้อมกินแล้วจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง จะชิมให้ดูนะจ้า ร้อนอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ร้อน เลยจ้า ก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง นี่เลยจ้า สุกแล้ว น่าทานไหมคะ สาวเลยชิมให้เบิ่ง กัดเลย มันฮ้อนๆ ครับ ชิมให้เบิ่งค่ะ แซ่บจ้า คอนเฟิร์ม มากินพิซซ่านำสาวเลยจ้า คลิปนี้สาวเลยขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเลยไกลบ้านให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ รักนะคะ